สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ บ่ายนี้นะคะ บ่ายนี้ ก็ลุยงานนะคะ ช่วงบ่าย นี่นะคะ ตรงนี้ป้าอรก็ถอนหญ้านะคะ ถอนหญ้า บริเวณนี้นะคะ เห็นไหมคะเสียมสักอยู่ เสียมป้าอรสักอยู่นะคะ ป้าอรถอนบริเวณนี้นะคะ ตั้งแต่เช้า ส่วนหญ้าก็ล็อกนี้นะคะ นี่นะคะหญ้า ก็กำลังถอนอยู่ ถุงมือกับบ่ย่อมใส่เลย เตรียมถุงมือให้อยู่กับย่อมเอา หญ้าพ่อแม่พี่น้องเลย แดดจ้า แต่คุณย่าพาก็สู้สู้สู้นะคะ คุณ เอฟ ซี สังเกตดูร่มนะคะ สักไว้ก็ไม่ยอมเข้าร่มเลยนู่นค่ะ ร่ม นี่นะคะหญ้าก็จะถอนบริเวณนี้ตั้งแต่เช้าแล้ว ส่วนป้าอรก็แทะ ถอนอยู่มุมโน้นนะคะ ป้าอรก็พูดผิดนะคะคำไหนที่ป้าอรพูดผิดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อคุณ เอฟ ซี เอ้ย นี่ค่ะ ล็อกใครล็อกมันนะคะเนาะ ส่วนมากก็จะเป็นหญ้าตัวนี้นะคะหญ้าตัวนี้ หญ้าพันธุ์นะคะหญ้าพันธุ์ ถอนทั้งรากถอนทั้งโคนเลยนะคะ แล้วก็ตัดเอาใบ ใบหญ้าพันธุ์นะคะ ไปแลกกับฝุ่นนะคะ คุณ เอฟ ซี ตอนแรกๆป้าออนก็ไม่รู้นะคะเนาะ วันนี้ย่าพามาช่วยถอนนะคะ ก็เพื่อนนะคะ เพื่อนเพื่อนบ้าน เป็นเพื่อนกับคุณย่าพานะคะ เขามีวัวนะคะ เขาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนาะสามสิบสี่สิบตัว เขาบอกให้นะคะ เขาบอกให้ตัด ตัดหญ้าพันธุ์นี่แหละ หญ้าทุกชนิดนั่นแหละ ที่ตัดได้ก็เอาไปแลกกับฝุ่นนะคะ เป็นขี้วัวขี้ควายนะคะ แลกกันแลกเปลี่ยนกัน ป้าออนก็เลยต้องทำตามนะคะ นี่ค่ะ ต้องตัดเอา ใบหญ้านะคะ แล้วก็ใส่กระสอบ ไปแลกปุ๋ยเนาะปุ๋ยคอก ถ้าเราซื้อเขาก็เขาก็ขายกระสอบละห้าสิบบาท ปุ๋ยขี้วัวนะคะ ให้เราไปขุดเองเลยนะคะ คุณ เอฟ ซี ให้เราไป ขุดเอาเองเลยกรอกเอาเองเลยนะคะ กระสอบละห้าสิบบาท ขี้วัวบ้านป้าออนนะคะ กินกาแฟอยู่บ่คือบ่เป็นตะมีแห้งแท้แม่
อืม
เฮ้อ
แต่ก็มีส่งมาอยู่
บ่
จริง
ถอนหญ้าบ่เป็นตะมีแห้งแท้เนาะ
โอ้ยงานลกยากเลย
พุ่นน่ะ ข้อยสิว่าลกง่ายกว่าฮอดหญ้าที่ว่าไปถอนมื้อนั้นอยู่จากเขาเขาเจ้า
งาน
ถอนง่ายคือหยังนี่ฮะวันทะหญ้าถอนหญ้าบัดนี้แม่ใหญ่นี่ เออ บัดไปถอนหน้าเขาเจ้าแล้วว่าใส่เสียมงัดว่าซั่น
ขาด
<laughs> งัดตั้งงัดตั้งงัดตั้งงัดเป็นรับจ้างถอนหญ้ามื้อนั้น อืม จับเสียมบ่ปล่อยเลยมื้อนี้ย่างนั่งถอนไปเรื่อยๆพ่อแม่พี่น้อง
มันขาดว่ะ
เออ
มันขาดก็มี
ขาดกระยามันดอกล่ามันเลย อาศัยว่ามันแปลนไป เฮาเล่าล่ามันแปลนละกับส่วนมันสิเกิดใหม่ได้อบัดนี้ก็สิโดนเติบอยู่ ถามงาปะนี่แน่ งาเมื่อยอยู่บ่
บ่เมื่อยยังแต่สินอน
อืม นอนรถแม่อุ๊ย
โอ้ยฝนฝนตกย่านเพิ่นบ่ตายนี่แหละ
อืม
ลกแต่แดดมันก็ตายนำเนาะ มันแห้งแดด
บ่ว่าแล้วจ้ะ
คนก็สิตายคือกันนั่นล่ะตากแดดแล้วก็ได้
ชวนชวนแม่อุ้ยคุยแน่ ชวนแม่อุ้ยคุยแน่ลูกเอ้ย
อะ
เออเราจมขึ้นฮอดโตแต่เบิดแต่เช้าแล้วว่ามันบ่มาบ่ว่าซั่น สิถามข่าวว่ามันไปหาเห็ดอยู่ไสว่าซั่น
เออ
เออก็ได้ยินข่าวว่าไปแจ้งเฮ็ดนี่แหละ
ไปหาอยู่นาหั้นแหละ
โอ้มีแต่เฮ็ดทาน
อืม บ่มีดอกให้แนวอื่น
อืม
เฮ็ดเพาะพ่อมันแม่นบ่เฮ็ดเพาะ
โคคุณว่าโคง่าเขาเลิกนะ
เพราะไฟเออ
เพราะมันก็ไม่ใช่เฉพาะเถ่าเนาะเพราะฝ่าย
เออ พอเท่าอะไรยาม
ไม่แซ่บดอกเฉพาะฝ่าย
ฝนบ่ตกห่วยมาเทเมอร์พุ่น
ประเทศเขานางไอ้แซ่บดูเถ่าเลย ก็ได้หวยอัน ว่าเดี๋ยวออกไปสอน
อืมไปซ่อนกันเลย
ลูกโป่งลูกเขียนนั่งเลิกว่า
อืม
น้ำแห้ง ตายบ่ละแล้วก็คงหน่อยก็ได้ ประตูละว่าน้ำแห้ง
เอาซ้ายซ้ายมาหาแม่นะเอซี่เห็นแม่แน่
กันลกใกล้ๆนี่ก็บอกกันไปไกลกระดอก
แม่กับตอนอยู่มุม แม่ก็อยู่มุมนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยป้าออนก็อยู่มุมนี่เด้อย่าผ้ากะนั่งอยู่มุมพุ่นล่ะคนเดี
อืม ลกใกล้ๆนี่ก็บอก
บ่ข่อยสิลกให้มันสุดแล้วข่อยสิซ้ำสิซ้ำ สิเอาเสียมขุดซ้ำ ซ้ำไปน้ำลกไปน้ำ
สิได้ได้แต่ค่าได้ละมื้อนี้
นี่แหละ
ได้จะคล้องแล้ว
ล่องมานี่แหละมันมองมันแม่ขาวนอนนี่แหละ ลกไปที่นี่แหละ เออข้าวแม่อุ้ยมันนั่งกินน้ำแล้ว
จะขึ้นมกหรือกบเนี่ย มันปากก็ไม่สีแม่เนี่ย
ไปซ่อนกันเลย
หืม ก็เพิ่นอยากลูกกบ
แล้วไป อืม
มะมกหน่อย พอใจแล้วก็ไปสอนที่ไหนล่ะ สอนก็หลาย สอนหลาย มันตกจริงจริง อืม ตกออกแล้วก็ซื้อซื้อมาใส่
แดดจ้า
เราว่าไปเก็บดอนหน้าไม่ออกบ่แม่นเนาะ
บ่
ไปใส่ดิน อยากไปเข้าไปออก
แดดจ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยยามแลง ถอนหญ้า
มานั่งห่มนั่งห่ม
นี่เด้ห่มก็ได้แม่น้ำข่อยก็
นั่งห่มไม่อยู่ก็ได้
บ่ห่มไผห่มมันนี่เด้ ก็โอเคอยู่
เฮ็ดมัดที่รักเห็นจ้ะ
มือหนึ่งก็จับโฮมมือหนึ่งก็ถอน ก็ถือว่าโอเคอยู่ ถอนแดดอ่อนจักหน้อยก็สิสามเพราะว่า หลุมใดมันบ่ออกอะสิเอาเสียมมาซับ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 แล้วก็ พรวนดินให้มันนั่นยุ่ยๆแล้วก็มาเสียบเสียบ มือนี่ก็สิได้เสียบหลายอยู่นะมั้งหญ้าผ้ามาซอย เออ มองใดมัน มองใดมันบ่ออกก็สิซ้ำ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อเจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ ดูย่าพา ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ถึงแดดจะจ้าแต่เราก็ใจก็สู้ๆนะคะ สู้ไม่ถอยอยู่แล้ว ในเมื่อถอนหญ้าไม่เสร็จก็สู้ไม่ถอย ถอนวันละเล็กวันละน้อย เดี๋ยวมันก็เสร็จเอง
ก็โอเคนะคะ
โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แดดจะแดดจะจ้าแต่เราก็ ใจรักที่จะทำใจ ใจที่จะสู้นะคะมีใจที่จะสู้ เพื่อวันข้างหน้า หัวมันเราเป็นหัวแล้วก็จะได้ มีรายได้เสริมบ้างเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อสวัสดีเด้อเจอกันคลิปหน้าเด้อ